ไงครับพี่น้อง ก่อนที่จะได้ไปแคมปิ้งครับ เห็นตอนเวลารอครับ แต่เวลาทำงานเพื่อนไม่เห็นครับ หลายคน มี เบื้องหน้าเบื้องหลังการถ่ายทำครับ นี่ เบื้องหลังครับ ก่อนจะได้เที่ยวนะครับ ต้องทำงานก่อนครับ ทำงานแล้วก็ต้องออกกำลังกาย นอนที่ไหนต้องได้ปั่น แคมปิ้ง นอนในรถปาเจโร่แต่ก่อนจะไปนอนก็ วันนี้ก็ใส่ปุ๋ยก่อนครับฝนเพิ่งตก นะครับ เดี๋ยวจะ เข้าไปดูว่าผมใส่ปุ๋ยยังไงนะครับ ชีวิตจนๆอย่างเราครับ ต้องทำงานครับต้องทำงานครับ จะได้มีตังค์พามเหสีเที่ยวนะครับ มเหสีตายวิดีโออย่างนี้ครับผมทำคนเดียวครับ เรื่องมันเศร้าครับ
เรื่องมันหนัก
ใส่วันละ4 สอบพอครับ10 วันก็เสร็จครับ กล่าวว่าวันละ4 สอบครับ ทำเรื่อยๆครับ คนแก่ๆครับ ชีวิตจนๆอย่างเราครับ ใครเขาจะสนใจครับ เพื่อนเห็นตอนเวลาใส่ทองครับ ตอนเวลาเหงื่อเข้าตาเข้าหน้าเข้าตาเพื่อนไม่เห็นครับ กินดีอยู่ดี กินดีอยู่ดีแต่งานต้องทำครับ ถ้าไม่ขยันงานก็ มัวแต่บ่นว่าไม่มีอะไรกินนะครับ ก็ไม่จะบ่นให้ใครฟังนะ อยากจะกินดีอยู่ดีต้องทำงาน โควิดไม่รู้จะไปไหนเข้าสวนครับ เข้าสวนเองครับไม่ต้องจ้าง ไปก็เสี่ยง ไปติดเพื่อนเพื่อนไปติดเรานะครับถ้าไปเที่ยวก็เที่ยวกับเจ็ตกับเรืออย่างเดียวครับอยู่ในคลองครับไม่มีคนคนน้อย นะครับ ไม่เที่ยวอยู่คลองไม่เที่ยวเรือไม่เที่ยวเจ็ตก็ ใส่ปุ๋ยพี่น้องปุ๋ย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 นางงามครับ เหนื่อยนะแต่ต้องทนครับ ใส่ก่อนครับก่อนค่อยตัดหญ้าครับ เดี๋ยวหญ้ายาววันนี้ก็ตัดหญ้าครับถ้ารอตัดหญ้าไม่ได้ใส่ครับ ชัดเจนนะพี่น้อง เดินพืชเลยครับ โอเคครับพี่น้อง วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ วันละ4กระสอบครับ 10 วันก็เสร็จครับ สวัสดีครับ